ผลสอบมติแพทยสภา แรงสั่นสะเทือนถึงศาลฎีกา สมศักดิ์ จิ๊กซอว์พลิกเกม แม้การสอบหาข้อเท็จจริงปมป่วยทิพย์นักโทษเทวดา ทักษิณชินวัตร ถึงตอนนี้โมเมนตัมจะเทไปที่ศาลฎีกา หลังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รับเรื่องไว้ไต่สวน และจะเปิดห้องพิจารณาคดีเพื่อไต่สวนวันที่ 13 มิถุนายน ทว่ายังต้องจับตาการไต่สวนและการสอบสวนของทั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ตั้งอนุกรรมการไต่สวน และแพทยสภาที่ตั้งคณะอนุกรรมการสอบสวนเฉพาะกิจสอบสวนจริยธรรมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่รักษาตัวทักษิณที่มีความคืบหน้าออกมาเป็นระยะโดยแพทยสภาที่มีข่าวว่าจะมีการนัดประชุมวันที่ 8 พฤษภาคมเพราะหากผลสรุปออกมาการสอบสวนและมติของแพทยสภาออกมาในทางใดทางหนึ่งในวันที่ 8 พฤษภาคมหรือต่อให้เข้าไม่ทันวันที่ 8 มิถุนายนแต่เดดไลน์ช้าสุดก็คือต้องเข้าที่ประชุมแพทยสภาเดือนถัดไปที่ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายนที่ก็คือ 1 วันก่อนถึงวันไต่สวนของศาลฎีกา อ่านสถานการณ์ไว้ว่าผลสอบและมติแพทยสภาจะมีผลต่อการไต่สวนของศาลฎีกาพอสมควรเช่นหากผลสอบที่อนุกรรมการสอบสวนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแพทย์ทั้งหมดสรุปผลออกมาว่ากระบวนการรักษาและการออกหนังสือรับรองต่างๆของแพทย์ทั้งโรงพยาบาลตำรวจและของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นการรักษาและออกหนังสือทางการแพทย์ที่ผิดปกติเข้าข่ายจงใจช่วยเหลือทักษิณผลที่ตามมาคือจะทำให้หนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานต่างๆที่ศาลฎีกาสั่งให้โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์รวมถึงโรงพยาบาลราชทัณฑ์ส่งมาให้ศาลฎีกาจะขาดน้ำหนักและขาดความน่าเชื่อถือลงไปอย่างมากเพราะเชื่อได้ว่ายังไงองค์คณะของศาลฎีกาต้องรับฟังและให้น้ำหนักกับการสอบสวนของแพทยสภามากพอสมควรยิ่งถ้าหากมีการนำผลสรุปการสอบสวนเข้าที่ประชุมแพทยสภาวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ได้ทันไม่เจอโรคเลื่อนและการล็อบบี้ให้เลื่อนออกไปอีกหลังเคยเลื่อนมาแล้วเมื่อวันที่ 10 เมษายนเชื่อได้ว่ามีโอกาสสูงที่ศาลฎีกาอาจทำหนังสือถึงแพทยสภาเพื่อขอให้ส่งการสอบสวนและมติที่ประชุมแพทยสภารายงานการประชุมแพทยสภามาให้ที่ศาลฎีการวมถึงอาจเรียกตัวแทนแพทยสภาเช่นนายแพทย์อมรลีลารัศมีประธานอนุกรรมการการสอบสวนมาเบิกความวันที่ 13 มิถุนายนนี้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งจะทำให้รูปคดีการไต่สวนในชั้นศาลฎีกาอาจได้เป็นผลดีกับทักษิณรวมถึงคนที่เกี่ยวข้องที่ต้องลุ้นระทึกกับชะตากรรมที่จะตามมากระนั้นหากผลสอบสวนของแพทยสภาออกมาตรงกันข้ามคือผลสอบออกมาในทางที่เป็นคุณกับทักษิณก็อาจมีผลต่อการไต่สวนของศาลฎีกาที่อาจเป็นบวกกับทักษิณได้เช่นกันจึงต้องลุ้นกันว่าคณะอนุกรรมการการสอบสวนของแพทยสภาจะสรุปผลสอบสวนเข้าที่ประชุมแพทยสภาวันที่ 8 พฤษภาคมนี้หรือไม่โดยหากเสนอก็ต้องลุ้นต่อไปว่าและผลการประชุมการลงมติของแพทยสภาจะออกมาอย่างไร จะเห็นด้วยคัดค้านหรือวีโต้กับผลการสอบสวนในวันดังกล่าวหรือจะเสนอให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมหรือเสนอให้เลื่อนการลงมติชี้ขาดออกไปก่อนซึ่งหากออกมารูปนี้ย่อมทำให้สังคมมองว่าแพทยสภาที่ต้องการยื้อมีเจตนาอะไรบางอย่างหรือไม่และก่อนถึงวันประชุมแพทยสภาที่ปกติก็อยู่ในความสนใจของคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ถึงตอนนี้ยิ่งน่าติดตามมากขึ้นเมื่อจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปชหัวหอกหลักฝ่ายต่อต้านรัฐบาลออกมาระบุว่าให้จับตาดูผลการสอบสวนของแพทยสภาในวันที่ 8 พฤษภาคมซึ่งส่งผลถึงการนัดพร้อมหรือการไต่สวนของศาลฎีกาและปปช.เรื่องชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยผลสอบสวนจริยธรรมแพทย์ของอนุกรรมการแพทยสภาในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้โดยมีรายงานแว่วมาว่าสั่งพักใบอนุญาตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเบื้องต้น 2 คนและสอบเพิ่มเติมอีก 5 คนทั้งแพทย์ 2 โรงพยาบาลคือโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์และผลสอบคาดว่าจะออกมาหนักกว่า 2 คนแรกจตุพรระบุไว้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมเรื่องนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีกรรมการแพทยสภาในฐานะประธานคณะอนุกรรมการสอบสวนจริยธรรมแพทย์ที่รักษาทักษิณชินวัตรให้ข้อมูลอัปเดตว่าให้รอดูผลการประชุมแพทยสภาในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ไม่อยากพูดอะไรออกไปก่อนส่วนข่าวที่ออกมาว่าผลสอบของแพทยสภามีการเสนอให้สั่งพักใบอนุญาตแพทย์2คนและสอบเพิ่มเติมอีก5คนรวมเป็น7คนนั้นนายแพทย์อมรกล่าวแบบสงวนท่าทีไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธโดยตอบว่าคงไม่ยืนยันอะไรทั้งนั้นต้องรอฟังผลการประชุมแพทยสภาเรื่องข่าวที่ว่ามีการเสนอให้ลงโทษและสอบสวนหมอ7คนเพิ่งทราบข่าววันนี้มีคนส่งข่าวมาให้ดูแต่ผมตอบอะไรไม่ได้ขอให้ไปรอติดตามผลการประชุมแพทยสภาวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ข่าวที่ออกมาผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาพูดก็เอาข้อมูลมาจากไหนผมไม่ยืนยันและไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นดูวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ว่าเรื่องนี้จะเข้าที่ประชุมแพทยสภาวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ได้ทันหรือไม่หากเข้าได้ก็รอฟังเนื้อหาที่จะออกมาแพทยสภาเขาก็จัดการกันเองต้องไปทีละขั้นตอนนายแพทย์อมรประธานสอบสวนแพทยสภาระบุสำหรับกระบวนการพิจารณาของแพทยสภาในการสอบสวนจริยธรรมแพทย์ที่มีการร้องเรียนไปที่แพทยสภานั้นก่อนหน้านี้รองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เมธีวงศ์สิริสุวรรณกรรมการแพทยสภาเคยชี้แจงไว้ว่ามีทั้งสิ้น 7 ขั้นตอนโดยขั้นตอนที่คณะอนุกรรมการสอบสวนชุดนายแพทย์อมรกำลังสอบสวนอยู่ในขั้นตอนที่ 4 ซึ่งเมื่อสอบสวนเสร็จต้องส่งเรื่องให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองที่มีบุคคลภายนอกซึ่งไม่ใช่แพทย์แต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางกฎหมายระดับประเทศให้ความเห็นต่อคดีเพื่อมีความแน่นหนาต่อการทำสำนวนที่เป็นขั้นตอนที่ 5 จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 6 คือส่งให้ที่ประชุมใหญ่คณะกรรมการแพทยสภาเพื่อพิจารณาว่าผู้ถูกร้องมีความผิดต้องลงโทษหรือไม่หรือยกข้อกล่าวหา สุดท้ายจะเป็นลำดับที่ 7 เสนอต่อสภานายกพิเศษ ซึ่งถ้าสภานายกพิเศษใช้อำนาจวีโต้และโต้แย้ง เรื่องต้องย้อนกลับมาที่ยังคณะกรรมการแพทยสภาลงความเห็น โดยหากที่ประชุมแพทยสภาลงมติ2ใน3ยืนยันมติเดิม ทางผู้ถูกร้องหากถูกลงโทษ ถ้าไม่เห็นด้วยก็สามารถยื่นร้องต่อศาลปกครอง แต่ถ้าที่ประชุมแพทยสภาเสียไม่ถึง2ใน3จะถือว่ายึดตามความเห็นของสภานายกพิเศษ พบว่าคนที่เป็นสภานายกพิเศษก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยตำแหน่งที่ก็คือสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแกนนำพรรคเพื่อไทยผู้ใกล้ชิดแนบแน่นกับทักษิณทว่าเรื่องนี้ไม่ต้องถึงสมศักดิ์มือรับจบเพราะแค่มีข่าวออกมาว่าผลสอบของแพทยสภาชี้ว่าการรักษาทักษิณของแพทย์ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีความผิดปกติพฤติการส่อเข้าข่ายผิดจรรยาบรรณแพทย์แค่นี้ก็จะมีผลอย่างมากต่อการไต่สวนของศาลฎีกาและการพิจารณาคดีของปปช.โดยแพทย์ที่เกี่ยวข้องก็เสี่ยงเสียชื่อเสียงในวงการแพทย์แม้ต่อให้มีการช่วยเหลือให้พ้นผิดไม่ต้องโดนลงโทษโดยอำนาจพิเศษของสภานายกพิเศษนามสมศักดิ์ก็ตาม